ได้พาทุกคนและทุกุตั้งได้กลับมาศรัทธาในพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่งดังนั้นดรบาบาสษัมเบ็กรณีอาภรณสุวรนายุนุทธรรมมาิปรเวชเกล้าอานีุทธรรมุณรจิตเกล้าอาตมาอยากเชิญชวนให้ทุกคนทำให้พุทธศาสนาให้ถึงุ่นลูกให้ถึงุ่นหลานมีสุรา विनंती करतो आमंत्रित करतो दुधर्म आपल्याला सगळ्यांपर्यंत पोहोचवायचा आहे लेकरांपर्यंत नातरांपर्यंत आपल्या सगळ्या